เป็นเหรียญที่แพงมากๆนะครับ นะตำนานทหารผีนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกะพ
อันนี้ที่พี่เอาไปจะเป็นเนื้อชนวนกะไหล่ลงยาแดงค่ะพี่
อ๋อ
อืม
สวยสวย
จะมีลงยาแดงค่ะ แล้วก็จะมีแบ็คโรเดีย
เรียบร้อยนะครับเช่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านใครสนใจก็ มีให้เช่าในตะกร้านะครับพี่นะครับกดได้เลยตะกร้าสีสีเหลืองในคลิปนี่แหละ
อืม อืม
นะครับแต่แล้วก็จะมีรุ่นใหม่ที่เพิ่งสร้างด้วยนะครับเขาล้อมาจากรูปรูปภาพถ่ายต้นแบบเหรียญ
อืม
นะครับเนี่ยสู่เหรียญไข่แบบนี้นะครับ
อืม
นะฮะเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูในคลิปนะครับสนใจกดตะกร้าแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม เกจิสายเหนียวอยู่แล้วของแท้บอก